คาราบาวเนี่ยประมาณสักเอาเลขแบบ 13 แล้วกันให้ลองจำเลขนี้ไว้ ถ้าสมมุติว่ากระทบทั้งหมดเลยเนี่ยเอาแบบแย่สุดเลยนะ ราคาเป้าหมายจาก 70 บาทเหลือประมาณสัก 60 บาท อันนี้เป้าหมายนะ เป้าหมายของตัว CBG นะครับ ซึ่ง 60 บาทเนี่ยไม่ได้แปลว่าเข้า 60 ถูกไหม ถ้าเราจะซื้อในเชิงพื้นฐานจุดเข้า discount มาหน่อย 15-20% ตัวเลขมันก็จะประมาณสัก 48-49 บาท ซึ่งเอาเป็นว่าผมว่าถ้าจะ safe นะ เอารอให้มันต่ำกว่านี้แปลว่ามันลงเกินผลกระทบแล้วนะครับ ก็คือเลขประมาณสัก 48-49 แถวๆนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดไว้ก่อนนะ หลังจากนั้นถ้าลงต่อคือเป็นเรื่องอื่นละนะครับ จะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องกัมพูชาแล้วนะครับ อันนี้คือเลขที่ในเชิงพื้นฐานกันนะ ซึ่งมันก็จะไปตรงกันกับพวกเลขเทคนิคอะไรพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้กัมพูชากลุ่มที่ 2 ถัดมาเลเวลแบบกลางๆแล้วกัน 5-10% OSP เนี่ยมีอยู่นะ มีผลกระทบอยู่ แต่ OSP กับ CBG เนี่ยคือ OSP มันจะเป็นอยู่ฝั่งเมียนมานะจะเยอะกว่า ถ้ามีเรื่องเมียนมาคือ OSP มีเรื่องกัมพูชาคือ CBG นะครับ ส่วนปูนกลางเนี่ย อันนี้คือเขาเป็นในกลุ่มบรรดากลุ่มปูนเนี่ยเป็นคนที่ มีธุรกิจหรือมีขายไปที่กัมพูชาเนี่ยในระดับที่มากที่สุดแล้วในกลุ่มปูนแล้วก็ปิโตรเคมีด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือที่ชอบมีชื่อมีตามข่าวต่างๆ หรือว่านักวิเคราะห์จะชอบเลยประเด็นขึ้นมา เพราะว่าเขาอาจจะมีธุรกิจที่นั่น หรืออาจจะมี ยอดขายที่ขายไปที่นั่น ธุรกิจแบบแบรนด์คนกัมพูชานึกออกอย่างเงี้ยมีสินค้าอยู่ในกัมพูชานะครับพวกมีธุรกิจหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลนะอย่างที่รู้ว่าเศรษฐีกัมพูชาเนี่ยมารักษาที่ไทยเยอะ ก็จะมีทั้งสองแบบทั้งบินเข้ามาในกรุงเทพแล้วก็อยู่ตามชายแดน แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือที่อยู่สาขาอยู่ที่กัมพูชาเลยอย่างของ BDMS ที่เคยมีข่าวกันนะครับ แต่อันนั้นน่ะผลกระทบจริงๆมันไม่ถึง 5% อยู่แล้ว แต่ว่าเอา character ก่อนแล้วกัน ถ้าเป็นคนระดับบนเศรษฐีเลยเนี่ยแล้วบินมาจริงๆเนี่ยมันจะกระทบตรง BDMS กับ BH นะ BH เนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะหน่อยในแง่ของตัวจำนวนนะครับ แล้วก็ BDMS เนี่ยจะมีเยอะรองลงมา เพราะว่าเขามีโรงพยาบาลที่นั่นด้วยนะครับ แต่ถ้าเอากลุ่มที่บินมาเนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัว BH หน่อย ส่วน BCH จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง BCH เนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ตามชายแดน ดังนั้นตรงเนี้ย BCH จะมี2ขานะ โรงพยาบาลที่เขาอยู่ตามชายแดนด้วย ก็อาจจะได้รับผลกระทบ เนื่องจากแบบคนอาจจะกลัวกังวลด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ลูกค้าของกัมพูชาหายไปด้วย BCH จะมีอยู่ตามตะเข็บเยอะเหมือนกันนะครับ โรงหนังมีสาขาตรงๆเลยเมเจอร์นะครับ ส่วนกลุ่มเนื้อสัตว์เนี่ย มันก็มีหลายแบรนด์แหละขายเข้าไป แต่ว่าที่มันดูแบบมีข่าวมีประเด็นเยอะหน่อยก็จะมีเบทาโกนะครับ แต่สัดส่วนมันไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ถึง 5% นะครับ แล้วก็ในส่วนปิโตรโรงกลั่นพวกขายน้ำมันต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าส่วนใหญ่เขาใช้จากของไทยอยู่แล้ว ดังนั้น เรียงหน้ามาเลยทั้งโรงกลั่นปิโตรเนี่ยยังไงก็โดนหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับสิ่งที่เราใช้ในประเทศหรือที่เราส่งออกไปนะครับ แล้วก็ขายน้ำมันอย่างปั๊มน้ำมันก็มี OR เนาะ แล้วสุดท้ายเนี่ยที่ถูกพูดถึงเพราะมีสาขาแน่ๆก็คือพวก ไอ้แก๊งที่เป็นค้าปลีกนะ พวก Big C 7 อะไรพวกเนี้ยนะครับ มีแน่ๆนะครับ แล้วก็ กลุ่มนี้ผลกระทบถ้ากัมพูชาตรงเนี่ยมันน้อยกว่า 1% เพราะว่าสาขามันน้อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันจะเริ่มลามมากลุ่มนี้ก็คือมันจะลามมาจังหวัดตะเข็บชายแดนด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ตัวเลขชัดๆนะ แต่ผมเดาว่าเอาตัวเลขเหมือน GDP แล้วกันนะครับ ว่าอาจจะกระทบแต่ไม่เกิน 5% อย่างนี้ไว้ก่อนแล้วกันสำหรับตัวพวกค้าปลีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายพวกธนาคารเนี่ยไม่ค่อยกระทบมากอยู่แล้วนะครับ จะเป็นธนาคารสาขาเฉยๆนะครับ แล้วก็service ลูกค้าไทยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นสัดส่วนที่น้อยสุด ส่วนสุดท้ายโรงไฟฟ้าเนี่ย โซนหยิบมาพูดเรื่อยๆ ก็คือตัว BGRIM นะครับ BGRIM นี่มีไปลงทุนไว้ในทั่วไปหมดเลยในละแวกนี้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเวลามีตอนนั้นมีเรื่องเวียดนามก็โดน BGRIM นะครับ ตอนนี้มีกัมพูชาก็มีโดน BGRIM อีกเพราะว่าเขาจะมีโรงไฟฟ้าอยู่ในหลาย ๆ ที่นะครับ หลังจากนี้มันจะมีเรื่องของ sentiment ตามมาในเฟสถัดไปนะครับ ก็คือ กลุ่มที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบในเชิงตัวกำไรเท่าไหร่นะ แต่อาจจะมีเรื่องของอารมณ์ข่าว sentiment อย่างแรกก็คือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่า มันอาจจะมีบางประเทศหลังจากนี้แล้วถ้าเราลองตามข่าวนะ ที่อาจจะพูดเรื่องเตือนนักท่องเที่ยวที่จะมาไทยหรือในกัมพูชา กลุ่มท่องเที่ยวโดยเฉพาะโรงแรมเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบบ้าง แต่ความเป็นจริงก็คือคนที่จองมาอยู่แล้วถ้าเขาเช็คดูเขาก็จะรู้ว่ามันพื้นที่ท่องเที่ยว มันจะแค่บางจังหวัดที่กระทบนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันน่าจะไม่ค่อยโดนอยู่แล้ว แต่มันอาจจะมีผลกับคนที่อาจจะกำลังวางแผนอยู่ อาจจะต้องเปลี่ยนพื้นที่หรือเลือกพื้นที่ แต่อันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันจะกระทบแค่ไหนนะครับ อาจจะเป็นเรื่องอารมณ์ กลุ่มที่ 2 คือไอ้พวกรับเหมาแล้วก็พวกโรงงานที่ใช้แรงงานกัมพูชา เพราะว่าตอนนี้แรงงานเริ่มไหลกลับแล้ว มีตัวเลขให้นะครับว่าแรงงานต่างด้าวในไทยอ่ะมันมีประมาณสัก 4 ล้านคนกลมๆนะครับ เป็นพม่าไปแล้วเนี่ยสักประมาณสัก 2-3 ล้านนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ แต่กัมพูชาจะมีประมาณสัก 500,000 ก็คือคิดเป็นประมาณสัก 12-13% ของทั้งหมดนะครับ ถ้าไปเจาะลงไปอีกกลุ่มนี้อยู่ในภาคที่เป็นอุตสาหกรรมการเกษตรนะครับ ก็นึกง่ายๆ คือพวกกลุ่ม CP เกษตรอาหารพวกนี้แหละนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือรับเหมาก่อสร้างที่เราพอจะนึกออกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไอตัวรับเหมาก่อสร้างเองเนี่ย ให้เข้าใจ character ของผู้รับเหมาส่วนใหญ่ที่ listed อยู่ในตลาดตอนนี้ก่อนว่าไม่ค่อยจ้างแรงงานตรง แต่จ้างผ่าน agent หรือว่าเป็นคนที่เป็น subcontractor มาอีกทีหนึ่งเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาคือเขาไม่อยากไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องแรงงานดังนั้น ในแง่ของตัวต้นทุนเนี่ยมันอาจจะ fix ไว้อยู่แล้ว แต่ปัญหาคือคนที่เป็น sub อ่ะจะต้องไปหาแรงงานมาเติมเอง อันเนี้ยมันต้องอยู่ที่ว่า rate ที่หายไปนะตรงกัมพูชาที่หายไปมันช้าหรือเร็วว่าเขาจะสามารถหามาเติมได้แค่ไหน แต่ผลกระทบสำหรับผู้รับเหมาคืองานมันจะช้าลง เพราะว่าในช่วงระหว่างหาแรงงานนี่แหละ progress งานมันจะช้าลงนะครับ อันนี้คือในแง่ sentiment นะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้งานผู้รับเหมาใหญ่ๆเนี่ยอ่ะอย่างผมยกตัวอย่าง CK เนี่ยงานใหญ่สุดของเขาคือหลวงพระบางซึ่งอยู่ลาว อ่ะ STECON งานใหญ่สุดของเขาคือทำโซลาร์ฟาร์มให้กับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ใช้แรงงานเยอะขนาดนั้นนะครับ ดังนั้น character มันอาจจะ ไม่ได้รับผลกระทบมากขนาดนั้นในแง่ตัวเลขนะ แต่ว่าในแง่อารมณ์ของคนน่ะ งานที่มีผลกับเรื่องคนมากๆเนี่ยมันก็คืองานพวกรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ซึ่งทั้งคู่มีอยู่แล้วก็ทำพวกสายสีม่วงสายสีส้มกันอยู่ด้วย ก็เลยอ่ะก้ำกึ่งแล้วกัน แต่ว่าช่วงวันศุกร์เนี่ยก็เริ่มลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าวันจันทร์อังคารเนี่ยเราเอ้ยวันอังคารพุธเนี่ยเราเริ่มเห็นข่าวรายงานเริ่มกลับแล้ว อาจจะมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาให้ก็เลยให้รู้ว่า character จริงๆมันเป็นประมาณนี้นะครับ